สี่ห้าหกเจ็ดแปดซิกแซกค่ะ ถอยสี่นะแล้วก็ถอยลูกซิกแซก ฮึบ อ่ะ
ใจไม่จ้า
ถอย
ว่าจะไป
เร็ว
เออ หัว
ถอย
ละน้องผู้หญิง
อ่ะ
ไม่น่าตา
ไป
รักเขา
ถอย
รักไม่
มา
เขาต้องเธอ
อ่ะ เร็ว พร้อมครับผม
ใจรัก
ไป
รักให้
สบายค่ะ สองเร็วสาม สี่ ห้า หก เจ็ดกลับมา ตะแคง ขาลงเป็นขาลงเป็นยกขึ้นสาม สี่ ห้า หก เจ็ด ลงล่างไปหลัง สวยมากเพื่อตัวเราเอง สี่ ห้า หก เจ็ด ลงหลัง อย่าลืมนะคะวันจันทร์นะยี่สิบเจ็ดนะ เราย้ายไปออกกำลังกายที่หมู่บ้านมั่นคงนะคะหกโมงนะ ที่นี่เราหยุดนะ หก เจ็ดสองห้า แอโรบิกเทศบาลเมืองท่าเรือพระแท่นนะคะเรารวมกันนะสี่ ห้า หก เจ็ด แปดเริ่ม ไป สี่ ห้า หก เจ็ด ไปนะสี่ แปด หก ห้า แปด หก ห้า ห้า แปด ถอยอีกที แปด เก้า อย่าง หนึ่ง สอง สามเร็วสี่ ห้า หก